สำหรับวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่หญิงลีโดนผลกระทบกับทุกคนนะคะงานคอนเสิร์ตทั้งหมดก็ยกเลิกไปนะคะค่อนข้างเสียหายก็หนักอยู่นะคะแต่ว่าหญิงลีก็เป็นห่วงทีมงานมากกว่าเพราะว่าเอาตรงๆคือหญิงลีก็ก็มีทุนสำรองใช้ตั้งแต่หญิงเก็บหอมรอมริบมาแต่ปัจจุบันก็ต้องสำรองดูแลทีมงานอีกหนักเลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าทีมงานคนไหนที่เขาแบบฉุกเฉินจำเป็นที่จะต้องหยิบยืมก็ตรงนั้นก็ดูแลกันไป support ตรงนี้แล้วก็หญิงลีก็ถือโอกาสนะคะใช้วิกฤตก็เป็นโอกาสก็คืออยู่บ้านกับครอบครัวเยอะๆเลยแล้วก็ปลูกผักที่ตัวเองอยากปลูกเพราะว่าตอนนี้ก็โชคดีที่ได้น้ำบาดาลแล้วเต็มตัวก็ถือว่ารีสอร์ทของหญิงที่บ้านเกิดก็คือสมบูรณ์สมบูรณ์ในส่วนของการปลูกสร้างเสร็จสิ้นต้นไม้กำลังงอกงามแล้วก็ได้น้ำสมบูรณ์แล้วหญิงก็ถือโอกาสนั้นก็คือ จัดสรรแนวแนวพื้นที่ให้เป็นเกษตรสวยงามไปเลยให้เป็นเหมือนแบบ ประดับไปเลยว่าเออเดินไปตรงนี้มีถั่วฝักยาวมีแตงกวาให้มันสวยค่ะก็เลยรู้สึกว่า บางอย่างที่มันเกิดขึ้นมาก็ก็ยอมรับไปนะคะเพราะว่าความโชคดีของหญิงลีก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วเอ่อเคยมีเคยมีความโชคดีตอนโด่งดังมีมีช่วงเวลาเก็บเงินแล้วช่วงเวลาใช้เงินก็คือตอนนี้นะคะหญิงลีก็เลยถือโอกาสที่จะบอกว่า ความดังไม่คงที่แต่เงินในบัญชีต้องคงทนค่ะ
ฝากให้กำลังใจคน
ค่ะ สำหรับหญิงลีนะคะก็ขอฝากให้กำลังใจทุกคนนะคะคือท้อได้แต่ไม่ถอยอย่าถอยนะคะเพราะว่าหญิงลีเองก็ท้อเหมือนกันบางครั้งแต่ก็พยายามตั้งหลักตั้งสติแล้วก็ไม่ถอยไม่ท้อแบบเพราะว่าเพลงหญิงลีออกมาตรงกับช่วงโควิดพอดีนะคะอัลบั้มเต็มสิบเพลงออกมาตรงกับโควิด สิบเก้า ที่พวกเราได้หยุดงานยกเลิกงานคอนเสิร์ตทั้งหมดยกเลิกงานโปรโมทอะไรหลายๆอย่างที่แบบ plan ทางผู้ใหญ่ลงทุนค่อนข้างสูงก็ถือว่าหญิงเสียใจตรงนั้นที่หญิงแบบเหมือนแบบหญิงแบบฉันเป็นภาระหรือเปล่าเงี้ยคือเขาก็หงุดหงิดแล้วก็เครียดแต่ว่าทางผู้ใหญ่ก็ให้กำลังใจแล้วก็เข้ากันใจกันดีรวมทั้งทีมงานทุกคนที่คาดหวังว่าเรามีงานคอนเสิร์ตเต็มที่ plan ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเพราะฉะนั้นวันนี้หญิงลีก็ถือว่าหญิงก็เป็นคนโชคร้ายเหมือนกันคนนึงนะคะก็หญิงลีก็ถือว่าให้กำลังใจทางบ้านกำลังใจพี่น้องนะคะสำหรับสำหรับคนที่มีก็อาจจะต้องแบ่งปันนะคะสำหรับคนที่ขัดสนอยู่นะคะก็ก็อย่าท้อแท้อย่าสิ้นหวังให้กำลังใจทุกคนค่ะหวังว่าโควิด สิบเก้า ผ่านไปเฮาทุกคนที่กลับมาสนุกสนานเหมือนเดิมของประเทศไทยด้วยค่ะ